สวัสดี ทุกคนนะคะวันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่านะ แล้วผมใช้เวกเตอร์เล่นอ่ะ คุณเคยเห็นปะอ่ะ เดี๋ยว ดูนะ เออผมกระโดดนะทุกคนนะเล่นอย่างลื่นเลยบอก แล้วผมก็ยิงแบบสะบัดอ่ะอ่ะส่วนนี้อ่ะ ใช้วิธีการเหมือนกันนะ เล่นแบบแดงฉานขึ้นมาเลย คือเราไล่จากนี้นะปึ๊บ เห็นปะลากเป็นตัวเวียนเนาะ นี่ เออ อะไรคนดูแล้วเราไปดูกันเลยนะสำหรับการตั้งค่านะใช้เป็นทีเก้าสิบนะไปดูการตั้งค่ากันเลยไป มาคนดู เราที่ตอบสนองกันก่อนนี่ มองรอบๆผมปรับเป็นหนึ่งร้อยกล้องเรดาร์ผมปรับเป็นแปดสิบนะก็ scope สองนี่คือจะเป็นเก้าสองส่วน scope สี่ผมจะปรับเป็น เก้าสี่ส่วนลำกล้อง sniper จะเป็นศูนย์มุมมองอิสระผมปรับเป็นห้าสิบ เวลาของคุณมาดูปุ่มของผม ผมยิงผมนี่เก้าหกนะครับขนาดอันนี้ก็จะเป็น ไม่ลืมปรับเป็นอันนี้ก็จะเป็นหกสามนะ ก็ธรรมดาก็บางทีก็ปรับใหญ่ขึ้นนะ ก็แล้วแต่คุณเลยแต่ว่าสำหรับผมยิงแล้วผมจะใช้เป็นกลางนะ อันนี้ก็ไม่ได้ปรับอันนี้ไม่ได้ปรับอันนี้ก็นี่ปรับอันนี้ปรับอันนี้ก็ปรับนิดหนึ่งอันนี้ก็ไม่เคยได้ปรับเลยอ่ะ อันนี้ก็ไม่เคยปรับนะ ไม่ได้ปรับนะคุณดูมา คุณดู ที่นี่มีอะไรอีกไหมอ๋อ คุณดู เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไป จะมีใครอยู่ในไม่มีใครออนบ้างวะ ไอ้เหี้ยอยู่ในเกมจะลืน อ่ะแล้วแล้วอาจารย์จันอยู่ในนั้นนะคุณดู โอ้ คุณดูครับผมจะ บาทนะจ๊ะหนึ่งร้อยคีจ้ะ ออกแล้วนะ ก็จะออกร้อยคีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่ามันจะเป็นทำแกง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำคลิปหน้าได้คุณดูค่อยทำคลิปหน้าเพราะว่ายังไม่มีใครรู้แล้วก็ยัง เออคุณดู คลิปนี้ผมไม่นับเป็นคลิปอะไรด้วยคือตัดด้วย ตัดแบบเดียวๆเลยอะไม่เอาแบบตัดนะ ไม่ตัดเนาะ นี่นี่ตัวใหม่นะ นี่มันก็ลม ผมก็ เอ๊ะไม่เป็น นี่นะ ไม่ค่อยจะมีอะไรมากนะ ก็ไม่เคยได้ซื้อนะ ไม่เคยซื้อเลยซ้ำไปนะคนดูที่จริงอ่ะผมสามารถซื้อได้นะ ไอ อะไรวะอ๋อ ไปหมุนไอเชี่ยไอเกมแปดนี่ทำกูน้อยเนี่ย อะไรบอกไม่สุ่มแล้วไอเชี่ยกูเกลือ แล้วหยุดสุ่มไปนะคนดูก็ไม่มีอะไรมากก็แค่จะมาแจกการตั้งค่านะ เอาดูดหงดูดดีกว่า